ทิ้งมรดกหมื่นล้านไว้ที่โคราช เปิดอาณาจักรน้องปราบ บูลกุล ทายาทฟาร์มโชคชัย รวยแค่ไหนพ่อใช้แบกหญ้าเอง เชื่อว่าหากเอ่ยชื่อไปต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน สำหรับสู่ขวัญ บูลกุล อดีตพิธีกรรายการเรื่องเล่าเช้านี้ คู่กับสรยุทธ สุทัศนะจินดา เจ้าของวลีเด็ด ของมันต้องมี ต้นแบบของผู้หญิงไทยหลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆนักช็อปทั้งหลาย โดยด้านชีวิตครอบครัว สู่ขวัญ บูลกุล ได้แต่งงานเป็นภรรยาของโชคบุญกุล ทายาทของนายโชคชัยบุญกุล เจ้าของฟาร์มโชคชัย และทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกัน1คน ได้แก่น้องปราบ บูลกุลนั่นเอง ล่าสุดทางด้านสู่ขวัญ บูลกุล โชคบุญกุล ส่งลูกชายน้องปราบไปเรียนต่อต่างประเทศ โดยทางด้านโชคบุญกุลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เพื่อนกลับไปเรียนต่อแล้ว กลับมาครั้งนี้ได้แนวทางในการเตรียมตัวสู่เป้าหมายในอนาคตไปเยอะเลย พ่อใช้คำว่าให้คำแนะแนวจากประสบการณ์ดีกว่า ไม่อยากใช้คำว่าสอน เพราะพ่อแม่ก็ใช่ว่าจะต้องถูกเสมอไป สู้ให้คำแนะนำแล้วให้ลูกไปคิดเองด้วยสมองของเขาดีกว่า ที่สำคัญคือบรรยากาศของสถานที่เรียนที่ต้องเอื้อต่ออนาคต และการมีความคิดสร้างสรรค์ของเขา ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนโฟกัสผิดจุด เพราะว่าน้องปราบลูกชายสู่ขวัญหล่อมากๆ เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่ม ซึ่งเราต้องบอกได้เลยว่าเขาคนนี้ไม่ได้เป็นแค่ลูกทายาทที่เกิดมาในครอบครัวที่ประสบความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขานั้นเป็นคนติดดินและทำงานหนักเพื่อเรียนรู้เหมือนพนักงานในฟาร์มคนหนึ่งเลยด้วยนะ โดยน้องจะขอที่บ้านมาทำงานในฟาร์มช่วงหยุดปิดเทอมในทุกๆปี ซึ่งการทำงานของน้องปราบในฟาร์มนั้น ไม่ใช่ทำแบบเล่นๆเหมือนเด็กนึกสนุกอยากลุกขึ้นมาทำนะ เพราะน้องปราบทำงานแบบผู้ใหญ่จริงจังเลย เวลาทำงานก็ต้องมีหัวหน้างานคอยคุมงาน ทำงานเสร็จก็ต้องเขียนรายงานส่งหัวหน้างาน ซึ่งหัวหน้างานก็จะส่งผลงานที่ทำในแต่ละวันไปที่คุณพ่อ เรียกได้ว่าฝึกตัวเองให้ทำทุกอย่างได้ ตั้งแต่งานฟาร์มไปจนถึงงานบริหารตั้งแต่เด็กเลยจริงๆ ทั้งหล่อทั้งรวยแบบนี้ แม่สู่ขวัญเตรียมต้อนรับสะใภ้ได้เลยค่ะ